สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นี่ก็จะมาทำแกงเขียวหวานอนาถานะคะ ทำไมถึงอนาถา ก็คือว่า อุปกรณ์เรามีไม่ครบนะคะ เราไม่ได้ไปซื้อของนะคะ วันนี้ฝนตกขี้เกียจข้างนอก นี่ก็จะใช้อุปวัสดุที่มีนะคะ นี่ก็มีกะทิกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งนะคะ ตอนนี้นี่ก็จะเอาไก่ มารวนกับกะทิก่อนนะคะ ให้ไก่สุกก่อนนะคะ พอดีนี่สั่งพริกกับพี่คนไทยนะคะ ร้านคนไทย พี่เขาก็แถมมะเขือเปราะมาให้นะคะ นี่ก็เลย เห็นเพื่อนๆโพสต์คลิปกินขนมจีน นี่นั่นเราเห็นเราก็เอออยากกินบ้าง แต่ มาเปิดดูตู้เย็น อ้าว อุปกรณ์วัสดุเราไม่มีเลย เราก็อาจใช้ที่มีนะคะ ว่ามาดูกันค่ะว่า จะอร่อยไหม มีอะไรที่ขาด ตอนนี้ก็นี่ก็รวนไก่ก่อนนะคะ ตอนนี้ไก่นี้สุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดแก๊ส ก็จะเอาไก่ออกก่อนนะคะ หอมกะทินะคะ จากนั้นนี่ก็จะ เอาพริกแกงเขียวหวานนะคะ ลงไปผัด เพิ่มกะทิ กะทินี้มีก็มีกล่องเดียวนะคะ <laughs> เรามาดูกันค่ะว่านี่จะ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเค ละลายดีแล้ว แล้วก็ ใส่กะทิลงไปนะคะ โคโคนัทมิลค์นะคะ ยี่ห้อนี้ถูกสุดแล้วนะคะ กล่องละร้อยสี่เยนนะคะ แถวบ้านเนี่ย รอให้ น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ เราใส่มะเขือตอนน้ำเดือดเดือดมะเขือเราจะไม่ดำนะคะ เพราะว่าไก่นี้สุกแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่มะเขือก่อน แล้วมาไก่ชุบ ไก่ด้วยกัน ตอนนี้มะเขือเราก็เริ่มสุกมาจะปรุงรสกันนะคะ นี่ก็จะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นี่น้ำปลาของญี่ปุ่นนะคะ รสชาติก็จะหวาน ออกหวานๆเหมือนน้ำปลาตา ปลาหมึกน้ำปลาทิพรสบ้านเราเลยนะคะ ดูมะเขือเราจะไม่ดำนะคะ เราชิมรสนะคะ ช้อนนี้มีน้ำตาล ชิมรสก่อน หวานไปเลย <laughs> เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง จากนั้นเราก็มาตกแต่งเลยนะคะ นี่คือพริก ใบโหระพานะคะ ที่เราขาดก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ เรียบร้อยเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ มะเขือเราก็ไม่ดำด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องเท ต้องเท เสร็จแล้วค่ะ เป็นไง